ในเมืองไทยเนี่ยจะมีการกลั่นน้ำมันใช้อ่านะครับอันนี้คือหอกลั่นอันนี้คือลักษณะของหอกลั่นนะครับเราจะทำการเอาน้ำมันดิบเนี่ยนะครับมาทำการอุ่นนะครับอ่านะครับวิธีการกลั่นแบบเนี้ยเราเรียกว่าเป็นการกลั่นแบบลำดับส่วนอ่านะครับนั่นก็คือแยกด้วยอุณหภูมินั่นเองนะครับแยกด้วยอุณหภูมินั่นเองนะครับแล้วทำการควบแน่นมันซะอ่านะครับถูกไหมทีนี้เราจะทำการเอาน้ำมันดิบเนี่ยนะครับมาทำการอุ่นที่อุณหภูมิสามร้อยยี่สิบองศาจนถึงสามร้อยแปดสิบห้าองศาเซลเซียสลูกโอ้โหอุ่นร้อนมากเลยนะครับอุ่นแบบพรึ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 บขึ้นมานะครับอ่านะครับเราทำการอุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับนั่นหมายความว่าอันไหนก็ตามนะครับที่จุดเดือดมันต่ำมันก็จะลอยขึ้นสู่หอกลั่นด้านบนอันไหนก็ตามที่มีจุดเดือดมากๆมันก็จะกองอยู่ข้างล่างใช่ไม่ใช่มันก็จะเป็นถาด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 คอยเอาสารพวกนี้กลับออกมา condense อ่านะครับก็คือกลับควบแน่นออกมานั่นเอง ทีนี้เด็กๆครับเรามาดูนะครับว่าเอ๊ะพี่อูมแล้วเวลาเรากลั่นเนี่ยเราจะได้ผลิตภัณฑ์อะไรที่เอามาใช้ได้บ้างอ่ะนะครับนี่ลูกอันดับแรกเลยนะครับ กลั่นเนี่ยนะครับสิ่งที่เราอยากได้นั่นก็คือแก๊สหุงต้มอ่านะครับนั่นก็คือแก๊สหุงต้มพี่อูมแก๊สหุงต้มเหรอเอ๊ะพี่อูมแก๊สหุงต้มเราเรียกว่าอะไรนะเราเรียกว่าเป็น แอล พี จี ไงลูกอ่านะครับเราเรียกว่า แอล พี จี คำว่า แอล พี จี เนี้ยย่อมาจากคำว่า Liquid Petroleum Gas อ่านะครับ Liquid คือ ของเหลวถูกไหมครับปิโตรเลียมแก๊สนั่นก็คือได้มาจากแก๊สถูกไหมครับที่เป็นปิโตรเลียมเราเอามาทำการอัดความดันจากโมเลกุลของแก๊สพอมันถูกเบียดเสียดในถังมันก็เป็นไงครับมันก็แบบโอ้เป็นไงครับรวมตัวกันกลายไปเป็นของเหลวนั่นเองทีนี้ liquid petroleum gas ตัวนี้นะครับหรือแก๊สหุงต้มตัวนี้นะครับจะเกิดจากการรวมตัวกันของสองสารประกอบนะครับนั่นก็คือตัวแรกนะครับ แอล พี จี นะครับ แอล พี จี ตัวนี้จะเกิดจากอนุพันธ์ของ ซี สาม เอช แปด บวกกับ ซี สี่ เอช สิบ อ่านะครับ ซี สาม เอช แปด บวกกับ ซี สี่ เอช สิบ